สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำตัวละครใหม่ล่าสุดเป็นคุกกี้ระดับ Legendary นะคะ ก็คือตัวคุกกี้แบล็คเพิร์ลนั่นเองเนาะคิดว่าเพื่อนหลายคนน่าจะเห็นหน้าค่าตาสำหรับตัว Black Pearl ตัวนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่มาพร้อมกับ patch ใหม่ล่าสุดนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูความสามารถแล้วก็ตัว skill ของตัว Black Pearl นี้กันก่อนดีกว่านะว่าน้องอะทำอะไรได้บ้างแล้วก็มี skill ความสามารถยังไงกันบ้างนะคะคุกกี้แบล็คเพิร์ลนะคะ เป็นคุกกี้ระดับ Legendary สายซุ่มโจมตีอยู่ในตำแหน่งกองกลางของทีมนะ วันนี้ที่เราจะใช้เราจะใช้เป็นตัว Black Pearl แบบไม่มีดาวเลยนะคะ ในส่วนของตัว skill Black Pearl นะคะ น้องจะมี skill ที่ชื่อว่าผู้ครองทะเลสีดำเนาะในการทำงานของตัว skill นะคะ น้องจะแปลงร่างเป็นตัว Black Pearl ใหญ่ๆ แล้วก็พาดผ่านตัวศัตรูไปนะคะ จะทำให้เกิดตัวกระแสน้ำวนเกิดขึ้นเนาะตัวกระแสน้ำวนอาจจะดูดกลืนฝั่งศัตรูเข้ามานะคะ แล้วก็สร้างความเสียหายตามอัตราส่วนพลังชีวิตสูงสุดอย่างต่อเนื่องแก่ศัตรูด้วยนะคะ ในกรณีที่ debuff ถูกลบล้างเนี่ยจะสร้างความเสียหายคงที่ตามอัตราส่วนพลังชีวิตสูงสุดแก่เป้าหมาย debuff ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะตัว Black Pearl จะต้านทานความหวาดกลัวทุกสิ่งด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของตัว skill คร่าวๆเนาะจะมีความเสียหายจากสายฟ้าฟาด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ลดการฟื้นฟูที่ได้รับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินาที ความหวาดกลัวแห่งท้องทะเลลึกนาน สิบห้า วินาที แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดพลังโจมตีอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของการใส่ท็อปปิ้งให้กับคุกกี้แบล็คเพิร์ลเนี่ย เราจะใส่เป็นท็อปปิ้งสองชนิดด้วยกันนะคะ อันแรกนะจะเป็นลดความเสียหาย สาม ชิ้นนะ แล้วก็เป็น cool time อีก สอง ชิ้นนะคะ ในส่วนของตัวเอฟเฟกต์รองอ่ะเราจะเน้นไปที่ลดความเสียหายเป็นหลักนะคะ เราจะเน้นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีอัตรา critical อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูการออก skill ของตัวแบล็คเพิร์ลสักหน่อยละกันนะคะ ว่าน้องได้มีการออก skill ลักษณะยังไงบ้างได้ตามจากที่เราได้บอกไว้หรือเปล่านะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ ไหน ไหนดู skill นี่ อ่า ดูดูดู โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อด้วยการจัดทีมลง arena เลยดีกว่าเนาะ ทีม arena ที่เราจะเลือกใช้นะคะ เราใช้เป็น ห้า ตัวนี้เลยนะ ก็จะมีตัวแบล็คเพิร์ลอยู่ด้วยนะคะ ตัวแรกนะ แนวหน้าเราใช้เป็นตัวบาวชูก้ายืนคู่กับตัวฟินองเชียนะ แล้วก็กองกลางนะคะ จะเป็นตัวเอแคยืนคู่กับตัวแบล็คเพิร์ลนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายแนวหลังของเราเนาะ เราใช้เป็นตัวยูนิคอร์นนะคะ ในส่วนของตัวสมบัติที่เราเลือกใช้ในเซตทีมนี้นะ ก็จะเป็นตัวคัมภีร์นาฬิกาแล้วก็ตัวผ้าคลุมวิญญาณนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปลองสู้ให้ดูแล้วกันนะว่าเราใช้เซตทีมนี้แล้วก็สมบัติแบบนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ทีมแรกกันเลยดีกว่าเนาะ ทีมแรกที่เราจะเจอนะคะ จะเป็นตัวคันช็อกโก้ยืนเดี่ยวเลยนะ ก็จะมีตัวน้องฉลามแล้วก็ตัวพายฟักทองด้วยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะมาแล้วมาแล้วมา เอ้ย นี่โอ้โหนัวนัวโอ้โห บอกว่ามอง skill ของตัว <laughs> แบ็คเพอร์แทบไม่ออกเมื่อกี้แต่ว่าเห็นแวบๆนะเมื่อกี้ นี่เดี๋ยวรอดูอีกรอบนะคะในการออก skill ของตัวแบ็คเพอร์เนาะ จะได้ออกทันหรือเปล่านะ เอ้ยได้ออกสักครั้งเอ้ยนี่ปิดฉากหรือเปล่าอุ้ย เหลือร่าง stand ตัวสุดท้ายอือ เอ้ยมาปะ อีเรียบร้อยสำหรับตัว damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะคะอันดับหนึ่งของเราก็จะเป็นตัวแบ็คเพอร์เลยเนาะตัวเดียวก็คือสามล้านเลยนะคะรองลงมาก็จะเป็นตัวบาวชูก้าเนาะปกติจะเป็นบาวชูก้านะอันดับหนึ่งของเราแต่ว่ารอบนี้เป็นตัวแบ็คเพอร์เออก็ถือว่าโอเคนะนี่ขนาดยังไม่มีดาวนะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มรอบที่สองกันเลยดีกว่าเนาะรอบนี้ที่เราจะเจอนะคะจะเป็นตัวฟินองเชียเหมือนกันนะแต่ว่าเขาปิดอีกตัวนะแล้วก็จะเป็นตัวเอสเปรสโซ่นะคะเดี๋ยวมารอลุ้นแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะทีมคล้ายๆกันแหละ อ่าเขาใช้เป็นตัวมันม่วงด้วยนะอ่าแล้วก็จะเป็นตัวคลอตเต็ดนะคะแต่ว่าจะไม่มีตัวแบ็คเพอร์แบบเรานะมารอลุ้นแล้วกันจะเป็นยังไงจะสูสีหรือเปล่า เอ้ยเอ้ย เอ้ยคือโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนมันม่วงดัน นี่ เอ้ยแบ็คเพอร์จัดไปหน่อยลูก นี่มุดซะหน่อยนานโอ้โห เดือดเหมือนกันนะเอาให้พ่อพูดถึงอ่ะ อี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยก็แอบสูสีนะคะพูดถึงครับดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหลือสองตัว จัดการพี่น้องเชียร์เลยเอ บอกว่าแบ็คเพอร์จัดการเลยลูก ตัวสุดท้ายปาดเลย นี่ นั่นแหละเอ้ย โอ้ยติดใบอีก อ่ะ นะเหลือตัวสุดท้ายแล้ว เอ้ยเรียบร้อยสำหรับ damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะคะของเราอันดับหนึ่งก็จะเป็นตัวแบ็คเพร์ลเนาะก็อย่างที่เห็นนะคะประมาณสามล้านสี่แต่ว่าของบาวชูก้าก็ไม่ได้น้อยหน้านะก็ประมาณสามล้านสองนะคะก็ถือว่าโอเคเราคิดว่าแรงเลยแหละสำหรับตัวแบ็คเพร์ลรอบนี้นะคะงั้นเดี๋ยวเรามาต่ออีกรอบหนึ่งให้ดูนะคะทีมที่เราจะเจอนะคะเขาจะปิดตัวสองตัวหน้าเนาะคิดว่าน่าจะเป็นแท้งแหละแล้วก็จะมีตัว เอ แค กับตัวเอเปโซอาจจะคล้ายๆกับทีมรอบก่อนหน้านี้ที่เราเคยสู้นะไปเดี๋ยวไปรอลุ้นกัน มาแล้วมาแล้วอ๋อเขาเป็นตัวฟินองเชียกับตัว บาวชูก้านะคะ เอ้ยเป็นไงบ้าง เอ้ยเอ้ยอืมใส่ โหเดือดมากเดือดมาก คือโอ้ เหลือสองตัวสุดท้ายแบบว่าวูบว่าแป๊บเดียว อีปาดซะหน่อย ให้ได้ออก skill บ้างสิแบล็คเพิร์ล เอ้ย นี่ บอกว่าโฉบสักครั้งสักครั้ง เอ้ย นั่นแหละ แล้วตัวสุดท้าย อี
ปกป้องไว้ไม่ได้
สำหรับตัว damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะคะ อันดับหนึ่งจะเป็นตัวบาวชูก้านะ แต่ว่าถ้าดูจาก damage ของตัวแบล็คเพิร์ลแล้วก็ดูการต่อสู้กับรอบเมื่อกี้เนาะแบล็คเพิร์ลมันจะไม่ได้ค่อยออกตัว skill เท่าไหร่นะคะ อาจจะออกแค่ครั้งสองครั้งนี่แหละ แต่ว่า damage ที่ทำได้ก็ประมาณล้านสองก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำตัวละครคุกกี้แบล็คเพิร์ลตัวนี้เนาะเราก็มาให้ดูนะคะว่าน้องมี skill ความสามารถยังไง แล้วเราจัดท็อปปิ้งยังไงให้กับน้องแล้วก็จัดทีมยังไงในการลง arena นะคะไงวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ